ใครที่ชอบรถ performance car ของจริง ใครอยากได้ตัวแรง เร่งแล้วทันใจ ใครอยากได้ เอ เอ็ม จี แท้ๆ สุดดุดันค่ะ จัดมาให้คุณแล้วนะคะ กับ Mercedes AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ แมติก Night Package เรียกได้ว่าหายากมากนับคันได้ในไทย โดยเฉพาะตัว Night Package ไม่ได้มากันง่ายๆนะคะ แล้วคันนี้แตะถนนมา สองหมื่น กิโลมาพร้อม warranty ศูนย์เบนซ์หายากมาก ใครที่หาอยู่รถแรงโฉมใหม่มีวอในงบ สอง ล้าน จะไปหาดีกว่านี้ก็ไม่ต้องหาแล้วค่ะคุณ สามร้อยหก ม้านะคะ เขาใช้ตัวถังร่วมกับ จี แอล เอ แต่ที่จริงแล้วเขาคือซุปเปอร์คาร์แสนดุดันค่ะ คันนี้นะคะยิ่งดุดันกว่าปกติอีก เพราะว่าได้ตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ที่เป็น Night Package ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี ธรรมดานะคะ ชื่อ Night เนี่ยฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็นยามค่ำคืนนะ เพราะฉะนั้นโดดเด่นด้วยสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วด้านล่างตัวกันชนนะคะ ตัวหน้ากระจังค่ะ เขาจะเป็น radiator grille ก็คือเป็นหน้ากระจังแนวตั้ง ที่เป็นซี่ดำๆดุๆแบบนี้ค่ะทุกคน ลิ้นดำสุดดุเดือด ล้อแม็กดำ โอ้โห มองไปแบบให้ feel เหมือนรถแบทแมนมากๆกับ ห้า ก้านคู่สีดำแบบด้านนะคะ ซูม warp เข้าไปให้เห็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ซูมถอย warp ออกมานะคะ จะเห็นว่าตัวรถเนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยแถบสีดำไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างคิ้วล่างคิ้วบน rack หลังคาซุ้มล้อดำนะคะ รวมถึงปลายท่อดำที่เป็นเอกลักษณ์ของ Night Package อีกด้วยนะคะ
หล่อมากๆค่ะ
หล่อมากนะคะ ในส่วนของปลายท่อดำสองฝั่งนะคะของ Mercedes AMG GLA สามสิบห้า แบบคันนี้ แล้วด้านหลังก็ยังโดดเด่นด้วย diffuser ดำอีกด้วยนะคะ เดินวนรอบรถให้หน่อยนะคะ เราก็จะเห็น body ที่ดูล้ำสมัยนะคะ ดูโฉบเฉี่ยว แต่ในขณะเดียวกันถ้าใครที่ต้องขนสัมภาระมีครอบครัว มีสมาชิกในครอบครัวหลายคนนะคะ ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ ของตัว จี แอล เอ สามสิบห้า ก็ทำให้คุณสามารถเดินทางไปพร้อมกับครอบครัวและสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายมากๆ กดปุ่มค่ะ ปิดฝาท้ายอย่างง่ายดายแล้วไปดูในรถพร้อมๆกัน ระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไร สามารถฝากได้นะคะ ทั้งใต้คอมเมนต์ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามกันก็ได้ แอดมินจะส่งคำถามให้เน้งในไลฟ์สดตอนนี้เลยนะคะ เข้าออกรถง่ายๆด้วย Comfort Access นะคะ ภาษาของ บี เอ็ม ภาษาของ Benz ก็คือ Keyless Go นั่นเอง เปิดรถเข้าไปค่ะ โอ้โห ความพิเศษของ Night Package นั้นอัดแน่นทุกตารางนิ้วจริงๆ ตั้งแต่ตัวพวงมาลัยเลย ใครตอบได้ว่าพวงมาลัยนี้ไม่เหมือน Mercedes เอ เอ็ม จี ปกติอย่างไรบ้าง ช่วยบอกกันมาหน่อยนะอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะ เฉลยค่ะ ก็คือ ตัว twelve o'clock mark ของตัวพวงมาลัย ห้า ก้านนะคะ ตัวนี้เป็น ห้า ก้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วตรงกลางด้านบนเนี่ยจะมีแถบสีแดง ซึ่งก็คือ twelve o'clock mark คุณนึกภาพนะ คุณกำลังอยู่ใน track นะคะ เวลาเราอยู่ใน track เนี่ย เราจะหมุนพวงมาลัยเร็วมากทำให้บางครั้งเนี่ย เราต้องไม่ต้องไปจำนะคะว่าศูนย์กลาง center ของพวงมาลัยอยู่ตรงไหนนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ของ twelve o'clock mark นอกจากนั้นค่ะ โอ้โห ต้องสตาร์ทให้ดูแล้วล่ะ ถึงจะเห็นความว้าว เฮ้ย ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนก่อนกดสตาร์ท เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ารถคันนี้ไม่มีคำว่าเบนซ์อ่ะ ใบ้ให้ฟังก่อนนิดนึงนะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถที่เป็น Mercedes-Benz โลโก้ที่เขาขึ้นมาทักทายเราจะต้องเป็นรูป
รูปดาวค่ะ
เออ รูปดาวแล้วโลโก้เราชื่อยี่ห้อที่ขึ้นมาทักทายเราจะต้องเป็นยี่ห้อว่า
Mercedes
Mercedes-Benz เนาะแต่คันนี้ค่ะอ่ะซูมมาดูเลย จะให้เห็นว่าโลโก้ที่เขาทักทายเราเนี่ยนะจ๊ะ ไม่ใช่โลโก้ Mercedes-Benz นะคะทุกคน มาฟึบ เอามันยังไม่มันยังไม่ลบอ่ะ มันยังค้างอยู่มาใหม่มาใหม่อ่ะเดี๋ยวรอให้เวลาน้องเขาหลับแป๊บหนึ่งอ่ะมาให้ดูก่อนว่าในจุดอื่นๆนะที่มันจะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ ปกติอย่าง scuff plate เนี่ยเป็นโลโก้ Mercedes-Benz ตอนนี้ไม่ใช่แล้วจ้ะเป็นโลโก้ เอ เอ็ม จี นะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าคันนี้ไม่ใช่เบนซ์ธรรมดานะ แต่อยู่ใน เอ เอ็ม จี Line นะคะ สตาร์ทมันจะมาไหมเนี่ยโลโก้ เอ เอ็ม จี อ่ะ อ่ะ ก็เฉลยแบบ spoil แล้วกันนะ ก็คือรถที่เป็น เอ เอ็ม จี เนี่ย เวลาที่มันขึ้นโลโก้เนี่ย มันจะขึ้นว่า เอ เอ็ม จี นะตัวเอง คือพอดีว่าเราสตาร์ทมันบ่อยนะ มันก็เลยแบบว่าจำไปแล้วว่าเรามานะคะ มันจะขึ้นเป็น เอ เอ็ม จี เลย มันจะไม่ได้ขึ้นว่า Mercedes นะคะ โอ้โห สิบจุดสอง นิ้ว สอง จอ Ambient Light หาสารพัดสีอย่างเท่ พวงมาลัยที่มีหนัง Nappa twelve o'clock mark และได้ stitching ภายในสีแดงนะคะ ที่เท่ไปกว่านั้นคือ คุณคะ ปกติถ้าคุณจะได้พวงมาลัยที่เป็น เอ เอ็ม จี Steering Wheel แบบนี้ พร้อมปุ่มนะคะ ปรับโหมด Comfort Sport Sport Plus นะคะ หรือตัวเปิดปิดตัว อี เอส พี ใครจะ drift ต้องปิดโหมดนี้ทิ้ง ไม่งั้นเนี่ยรถนะเขาจะแก้การทรงตัว adjust การทรงตัวห้าม drift ค่ะ drift ไม่ออกนะคะ ใครจะ drift ต้องปิดโหมดนี้นะคะ หรือสามารถเลือกเป็นการขับเปลี่ยนเกียร์แบบ manual ได้ อยากมีพวงมาลัยแบบนี้โดยปกติต้องไปออก Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที นะคะ แต่คันนี้ สอง ล้าน ได้รถพวงมาลัยเหมือน ยี่สิบ ล้านค่ะคุณ
จะมีที่ไหนอีก
ไม่ต้องซื้อ ยี่สิบ ล้าน ซื้อ สอง ล้านได้พวงมาลัย เอ เอ็ม จี แบบนี้เหมือนกันนะคะ โอ้โห อลังเวอร์ค่ะ สวยมากแค่พวงมาลัยนี่ก็คุ้มค่าแล้วจริง ๆ แล้วซื้อ สอง ล้านได้พวงมาลัยอันนี้อันเดียวพอแล้วจริงๆนะคะ บอกตรงนะคะอ่าคราวนี้จุดพิเศษอื่นๆของความเป็นเอ่อเอ่อ Mercedes เอ เอ็ม จี สามสิบห้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว belt นะคะที่เป็นสีแดง หรือว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะที่เป็นหนัง Alcantara Stitching ด้วยด้ายแดงสุดเก๋ค่ะ ให้ความรู้สึกที่แบบสปอร์ตสุดๆนะคะ คุณลือศักดิ์บอกว่าแรงม้าแสนแปดคุณลงนภาสวัสดีค่ะ คุณคุณทีนารกนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ เบาะหลังก็เช่นกันค่ะ ดูแผงประตูซะก่อนนะคะ หนังอาติโก้ตัด Alcantara ด้ายแดง สุดหรูหราจริงๆ โดดเด่นมากๆนะคะ นอกจากนั้นค่ะ สตาร์ทเครื่องแล้วอยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงเครื่องนะคะ คันนี้ สามร้อยหก แรงม้านะคะ ไม่ต้องกลัวจะแพ้ใครในถนน ขับสนุกจี๊ดจ๊าดแน่นอน บอกเลยว่าในรถราคา สอง ล้านจะหาขับสนุกเท่าคันนี้ยากมากนะคะอ่ะฟังเสียงฟังเสียงท่อกันหน่อยนะตัวเองอะ สำหรับ จี แอล เอ สามสิบห้า นะคะ โฟร์มาติก แบบคันนี้นะคะทุกคนต้องบอกเลยว่า สามร้อยหก แรงม้า ไม่ต้องกลัวกินน้ำมันนะคะ เพราะว่ามาจากเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี แต่ไม่ต้องกลัวไม่มันนะคะ เพราะว่าทำศูนย์ถึงร้อยได้ในประมาณ ห้าจุดหนึ่ง วิ นะคะ บนเครื่องยนต์ค่ะ ประดับโลโก้ เอ เอ็ม จี อย่างเท่นะคะ สามร้อยหก แรงม้า แล้วรับประกันความมันแน่นอน เพราะนอกจากจะทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน ห้าจุดหนึ่ง วินาทีแล้วนะคะ คันนี้ยังส่งกำลังไปที่ สี่ ล้อด้วยระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์มาติก อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันแน่นอน handling อยู่แน่นอน จะเข้าโค้งเร็ว จะเข้าโค้งแคบ จะเข้าโค้งที่ความเร็วเท่าไหร่นะคะ สบายใจหายห่วงด้วยระบบขับขี่แบบ โฟร์มาติก ค่ะ
คุณพรกมลถามว่าวิ่งมากี่ไมล์นะคะ
คุณพรกมลถามว่าวิ่งมาเท่าไหร่นะคะ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใหม่กริปอย่างที่เห็นเลยอ่ะซูมกลับเข้าไปดูภายในให้คุณพรกมลนิดนึงนะคะว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแบบคันนี้นะคะ ใหม่แค่ไหนนะอ่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ใหม่กริปเลยสภาพแทบไม่ต่างจากในศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับวารันตีศูนย์เบนซ์อีกด้วย ใครซื้อไปสามารถสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเข้าศูนย์เบนซ์ได้ฟรีทุกศูนย์อยู่นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมากมาย ทั้งตัวนะสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างๆ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ Blind Spot Assist นะคะ เมืองไทยของเรานะคะ มอไซค์เยอะวินมอไซค์เยอะนะคะ บางทีออกมาจากไหนไม่รู้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ Blind Spot Assist คอยช่วยเราดูนั้นในมุมอับสายตาอยู่ตลอดนะคะ Active Lane Keeping Assist นะคะ หรือว่าฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายระบบเตะนะคะ ก็มีให้คุณนะคะ อย่างครบถ้วน เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รักความเร็ว เป็นผู้ที่รักใน Mercedes AMG อย่างแท้จริงนะคะ แต่กำลังใฝ่หาความ practical ที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันและราคาไม่เกิน สอง ล้าน ห้ามพลาดเด็ดขาด โดยเฉพาะคันนี้เป็น Night Package พลาดแล้วพลาดเลย คันที่แล้วไปในไลฟ์ไปในหลักชั่วโมง คันนี้จะไปในกี่นาทีต้องอยู่ที่คุณแล้วนะคะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจากทางบ้านกันบ้างดีกว่า ระหว่างที่เราอ่านออปชันไปเรื่อยๆนะคะ คุณอีรินถามว่ามีแอร์หลังไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะอ่าซูมเจาะเข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าคอนโซลกลาง ไม่มีแอร์หลังค่ะ แต่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างทั่วถึงอยู่นะ เพราะว่าช่วงห้องโดยสารของตัว จี แอล เอ มันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ออปชันอื่นๆ ที่มันเต็มเนี่ย มันก็ค่อนข้างมาทดแทนได้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่สอง สองจอ Apple CarPlay Android Auto หรือจะเป็นเครื่องเสียง Burmester นะคะ ที่มีมาให้อย่างเต็มๆเลยค่ะ
คุณพัชรีถามว่า warranty ยังเหลือไหมคะ
warranty ยังเหลือถึงปีนี้ค่ะคุณพัชรี มี warranty ด้วยนะคะคันนี้ค่ะ
แล้วคันนี้ก็ไมล์แท้ด้วยนะคะสองหมื่นสี่
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ไมล์แท้ตรวจสอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ยืนยันโดยตรงกับประวัติศูนย์ด้วยนะคะ
รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ
ไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวหรอกค่ะ
ทุกคันของเรานะ
ที่
คะ
Benz MOTOR MALL ทุกคันเนี่ยได้รับการตรวจสอบอย่างชัดเจนนะคะ ใช้ทั้งความเชี่ยวชาญ ใช้ทั้งเครื่องมือประกอบกันนะคะ ในการตรวจสอบไม่มีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ
คันนี้มีระบบช่วยขับขี่ไหมคะคุณนิ้ง
โอ้ระบบช่วยเหลือเยอะมากนะคะ ถึงบอกว่าจริงๆ คันนี้เนี่ยในขณะที่เราชอบความแรง แต่บางครั้งสมมติ ถ้ามีใครที่บ้านเนี่ยเขาใช้รถคันนี้ร่วมกับเรา บางคนใช้ร่วมกับแฟน หรือว่าใช้ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในเรื่องของ Blind Spot Assist Lane Keeping Assist นะคะ ก็ช่วยมากๆ ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับตัว จี แอล เอ คันนี้นั่นเอง อ่าเดี๋ยวนั่งพี่นั่งรออยู่ข้างในตรงนี้เนาะแล้วก็กล้องสามารถวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในขณะที่คำถามจากทางบ้านยิงมาเรื่อยๆนะคะอ่ามาได้เลยค่ะคำถาม
ชุดแต่งพิเศษของคันนี้แบบคร่าวๆ มีอะไรบ้างคะ
โอ้ Night Edition นะคะ มีมากกว่าตัว เอ เอ็ม จี ปกติเยอะมาก ก็คือตัว detail ที่เป็นสีดำค่ะ ข้างหน้านะคะตั้งแต่ลิ้นดำ กระจังหน้าแบบ Radiator Grille นะคะซูมกระจังหน้าหน่อยนะคะ ล้อแม็กสีดำลาย matte ค่ะนะคะห้าก้านแบบหล่อๆ คิ้วหลังคาดำแบบ matte นะคะ คิ้วหลังคาดำ matte คิ้วกระจก matte นะคะ คิ้วกระจก matte ค่ะ ด้านหลังปลายท่อสีดำเท่มาก ไปดูปลายท่อสีดำกับ diffuser ดำกันค่ะคำถามมาได้เลยนะคะ
เกียร์เป็นแบบไหน
คันนี้นะคะเป็นเกียร์ ดี ซี ที นะคะเป็นแบบคลัตช์คู่ไม่ใช่ธรรมดาด้วยแต่เป็นเกียร์ของ AMG Speed Shift นะคะแปดจังหวะนั่นเองนะคะอย่างที่เราเคยเล่าไปว่าเกียร์คลัตช์คู่เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้เร็วกว่าเกียร์ที่มีคลัตช์เพียงแค่ชุดเดียวนะคะเวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์นะคะเกียร์ที่คลัตช์ที่มันมีอยู่สองชุดเนี่ยอีกชุดชุดนึงเนี่ยมันจะไปรอที่เกียร์ตัวต่อไปพอเวลาที่มันต้องเปลี่ยนเนี่ยมันจะจับตัวเกียร์ใหม่แล้วปล่อยตัวเกียร์เก่าพร้อมกันพอดีเลยทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการย้ายคลัตช์จากเกียร์ชุดเดิมไปเกียร์ชุดใหม่นั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้โลโก้ AMG กลับมาทักทายเราแล้วอ่ะซูมโลโก้ AMG เข้ามาได้เลยนะคะ
รถคันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันด้วยไหมคะคุณเอง
คือต้องบอกว่าแบบปกติเนี่ยเวลารักพี่เนี่ยเราต้องเสียดายน้องเนาะหรือเวลารักน้องเนี่ยเราต้องเสียดายพี่เนาะแต่คันนี้ค่ะทุกคน ได้ความแรงแต่ไม่ต้องเสียเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยีการขับขี่ในสมัยใหม่นะคะสามารถทำให้รถ สองพัน ซีซี เนี่ยมันแรงได้ถึง สามร้อยหก แรงม้าแล้วก็อัตราเร่งจากศูนย์ก็คือดีมากด้วยก็คือศูนย์ถึงร้อยใน ห้าจุดหนึ่ง วินาทีนะเพราะฉะนั้นเวลาเราขับเนี่ยเราได้ feel ซูเปอร์คาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนจ่ายตังค์เติมน้ำมันเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเหมือนซูเปอร์คาร์เนาะทุกคนที่เคยใช้ซูเปอร์คาร์จะทราบว่าเวลาเร่งสนุกแต่เวลาเติมน้ำมันเป็นยังไงคะไม่สนุกแต่คันนี้ค่ะเร่งก็สนุกเติมน้ำมันก็สนุกนะคะเพราะว่า สองพัน ซีซี เนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายเราแบบมากขนาดนั้นค่ะทุกคน
ที่นี่เรามีบริการเทิร์นรถเก่าด้วยไหมคะคุณเมย์
มีค่ะไม่ว่าคุณจะใช้รถเก่าเป็นรถอะไรนะจะเป็นรถญี่ปุ่นแบรนด์ไหนก็ได้รถยุโรปแบรนด์ไหนก็ได้สีอะไรรุ่นไหนก็ได้สามารถ turn ได้หมดเลยส่งรายละเอียดมาให้ตีราคาได้เลยค่ะ
เลิศมากค่ะ แล้วถ้าซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยเรามีบริการส่งถึงบ้านหรือว่าต่างจังหวัดไหมคะสำหรับ
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะโอ้โหเดือนหนึ่งเราสไลด์ส่งเยอะมากวันนี้ที่จองสองลายนะคะต่างจังหวัดทั้งคู่หัวหินกับประจวบนะคะสามารถที่จะสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ซื้อแล้วโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยทันทีไหมคะ
แน่นอนค่ะ Benz MOTOR MALL มีบริการอำนวยความสะดวกการโอนกรรมสิทธิ์ให้ทุกเคสค่ะนะคะก็เซ็นเอกสารที่โชว์รูมแอร์เย็นๆสวยๆไม่ต้องเหนื่อยไปต่อแถวที่กรมขนส่งติดต่อสถานที่ราชการนะทุกคนก็รู้ว่า
ของเราครบจบเลย
เสียเวลาเหนื่อยปวดหัวเสียเวลาด้วยเสียเงินด้วยนะคะนี่เราเซ็นเอกสารสวยๆเราไปดำเนินการให้ทั้งหมดรอรับเล่มทะเบียนที่เป็นชื่อคุณอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ
รอรับสวยๆในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์การผ่อนการดาวน์เป็นยังไงบ้างคะคุณเอง
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปรอบๆเนาะ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะต้องบอกว่าโอ้โหคันนี้เนี่ยนอกจากคุณจะ save ไปเป็นล้านนะคะประหยัดจากรถใหม่ไปเป็นล้านในขณะที่ ใช้เงินเพียงแค่ สอง ล้านเนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้วเนี่ยนะคะกับรถ สองหมื่น โลเนี่ยนะคะก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้อีกนะคะคันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ถึงประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาททำให้คุณใช้เงินดาวน์ประมาณ สามแสน นิดๆแล้วก็ผ่อนประมาณเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทถ้าเราผ่อน ห้า ปี เพราะฉะนั้นค่ะถ้ามีรายได้ประมาณ หกเจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้คันนี้อย่างสบายๆเลยค่ะใครที่ไม่มั่นใจเรื่องการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆก็สามารถส่งรายละเอียดมาปรึกษาเคสกับเราได้ก่อนเช่นเดียวกันเลยนะคะ
มีคนคีรินถามว่าอยู่ใต้ส่งไหมนะคะส่ง
อยู่ใต้ส่งค่ะคุณกิรินส่งมาทุกจังหวัดในไทยแล้วยังไม่เคยมีจังหวัดไหนเลยที่ได้เว้นนะคะส่งได้ตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าต้องการทดลองขับคันนี้ทำยังไงคะคุณเล้งมาได้ที่ไหน
ค่ะ ต้องการทดลองขับมาได้เลยค่ะ Benz MOTOR MALL เกษตรนวมินทร์นะคะเราจะมีนโยบายในการทดลองขับนะคะสามารถติดต่อคุยกับที่ปรึกษาการขายเราในเรื่องรายละเอียดนโยบายการทดลองขับได้เลยนะคะมีใครที่เล็งอยู่นะคะหลงรักในความเร็วหลงรักในความเป็น Mercedes AMG นะคะจัดไปค่ะให้ชีวิตมันฟินค่ะกับ Mercedes AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ แมติก ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ สองหมื่น กิโลที่มาพร้อมกับวารันตีศูนย์แบบคันนี้ไม่รีบไม่ได้แล้วเพราะคันที่แล้วไปในหลักชั่วโมงคันนี้จะไปในหลักนาทีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่าใครไวใครได้นะคะ
มาดูกัน ก่อนจะจากกันอยากให้คุณเล้งย้ำราคา
ย้ำราคาค่ะซูมราคาให้ดูเลยนะคะ สองศูนย์เก้าศูนย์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  ค่ะ สองล้านกับ เก้าหมื่นบาทเท่านั้นประหยัดเป็นล้านกับเลขไมล์
ราคาดีมาก
สองหมื่น กิโลและประวัติศูนย์และวารันตีศูนย์ครบนั่นเองนะคะอย่างนั้นวันนี้นะคะเน่งเน้งธิดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz MOTOR MALL ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะพบกันในไลฟ์สดทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงจันทร์พุธศุกร์พบกับเน้งอังคารพฤหัสพบกับน้องแจ็คน้องแบงค์น้องตังแล้วก็น้องปอนนะคะที่ Benz MOTOR MALL ทางช่องทาง Facebook และ YouTube Live พร้อมกันค่ะในไลฟ์สามารถฝากคำถามนะคะสนทนากับพวกเรานะคะทั้งห้าคนสดๆผ่านทางไลฟ์ได้เลยแล้วพบกันนะคะทุกๆวันธรรมดาบ่ายโมงค่ะวันนี้สำหรับทุกไลฟ์ทุกแชร์นะคะทุกยอดวิวก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูมาจนจบคลิปเลยอย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ดๆเลยค่ะถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลยหรือว่าจะแอดที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆได้เลยนะคะนอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ